เนี่ย
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
คาโค
จือคาโค
ก็เรียก
ข้างในเป็นถั่วเขียวอ่ะถั่วเขียวอันนี้เป็นถั่วด
ขนมขาหมูครับ ภาษากลางเขาเรียกขาหมู
อ๋อภาคกลางเรียกขาหมู
ขนมขาหมู
อ๋อโอเคงั้นรู้จัก
บ้านพี่เรียกตือคาโคนะบ้านพี่ก็ภาคกลาง
ไม่หมายถึงว่าบาง ปกติ
บางที่ใช่ไหมคะ
จือคาโค เป็นภาษา
ำจี
เฉพาะกลุ่ม <laughs> ภาษาจีน จือคาโค ไปดูเขาทำดีกว่า
เขาขายอะไรอะคะ
อันไหนครับผม
จือคาโค
อันนั้นปักหม้อครับ
ปักหม้อ
ปักหม้อครับ
ตือคาโคหรือขาหมู
กินปลา
ที่เราเรียกกันเป็นปกตินี่เอง
โตเกียว
บางกลุ่ม อย่างคนจีนเนี้ยเขาเรียกว่าตือคาโค อันนี้เป็นร้านที่อุบลนะคะแถวแถวโรงเรียนจีน เขาก็จะ
อันนี้ขายทั้งวันหรือแพ็คทั้งวัน
หั่น
อะไรครับ
ใส่ถ้วยโฟมให้เราแล้วก็ราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มประเภทแบบเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่หมดครับ ครับ มันก็เกือบเกือบหมดนะครับเพราะเราต้องเผื่อไว้ด้วย
อืม พี่โอขายดี
แต่ว่าขายมานานแล้วก็นานมากแล้วครับตั้งแต่รุ่นแม่
มีร้านให้นั่งด้วย อ๋อ โห
รั่วไหมคะ
นี่ใช้หมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่รั่ว
เยอะเนาะ
อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มดิ
สมัยก่อนยิ่งสามหม้อ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันตลาดเยอะ
ใครๆก็ทำใช่ไหมคะ
มันอย่างอื่นด้วยครับขนมอย่าง
โอ้ยนั่นใส่ถั่วด้วยเหรอคะ
ข้างในเป็นถั่วเขียวถั่วดำ
อันไหนครับ มีตัวเขียวถั่วดำเผือกครับสามอย่าง
อ๋อถั่วเขียวถั่วดำแล้วก็เผือก
รวมกันเหรอครับในในในอันเดียวกันหรือว่าแยก
ไม่ใช่ครับคนละอย่าง
แล้วที่ที่มีนั้นมีแบบไหนบ้าง
มีสามอย่างใช่ไหมคะ
จริงๆนี่ก็จะมีกุ้งทอดด้วยเต้าหู้ด้วย
อ๋อมีเต้าหู้มีกุ้งทอด
เคยกินแบบถั่วเขียว
มีดักมีถั่วเขียว
ถ้าดังสุดก็หมูจ๋าไส้หมู
ราดไปเลยเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้เลิกทำแล้วครับ
หมูยอเขาทานร้านไหนกันนะคะ
คนอุบล
แนะนำได้ไหม
ก็บอกไม่ถูกมันมีเยอะมาก
พี่กินร้านไหนดีกว่า
โอเคนะครับ
โอชารสกับนิพาไหนอร่อยกัน
โอ